สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูมีนจะพาหนูมาเฉลยนะคะ งานหน้าแรกที่เราลอกกันไปเมื่อเช้านะคะ ก็คือเติมตัวต่อไปนั่นเอง พร้อมแล้วหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ อ่านโจทย์ก่อนนะคะลูก จองอจง เอตออิมอเติม ตอไม่หันอากาศวอตัว ตออตอไม่เอกต่อ สระไอไม้มะลายปอไอไป จงเติมตัวต่อไปนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณครูมีเลข 28 มี2นำ8มาให้ 28 ต่อไปต้องเป็น 29 นะคะ มี2นำ9 ให้เขียนให้ตรงจุดนะลูกที่คุณครูจุดให้นะคะ 29 ต่อไป 30 มี3นำ0 30 ต่อไป 31 มี3นำ1 31 มี3นำ1ต่อไป 32 มี3นำ2นะคะ ข้อที่1เสร็จแล้วนะลูก ต่อไปข้อที่2คุณครูมีเลข 57 มี5นำ7มาให้นะคะ 57 ต่อไปต้องเป็น 58 หนูจะต้องเขียนให้ตรงกับเลขด้านบนนะลูก 58 ต่อไป 59 59 59 ต่อไป 60 60 แล้ว 61 นะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อ3ข้อ3คุณครูมีเลข 69 มาให้ 69 ต่อไปต้องเป็น 70 70 ต่อไป 71 71 ต่อไป 72 72 แล้ว 73 นะคะ หนูดูตัวเลขให้ตรงกับเลขด้านบนด้วยนะลูก ทุกแถวเลยนะคะ ต้องเขียนให้ตรงกันนะคะ ต่อไปข้อ4ลูก คุณครูมีเลข 49 มาให้ 49 ต่อไปต้องเป็น 50 มี5นำ0 50 ต่อไป 51 มี5นำ1 51 ต่อไป 52 มี5นำ2และ 53 มี5นำ3นะคะ ต่อไปข้อ5ลูก คุณครูมีเลข 39 มาให้ 39 ต่อไปต้องเป็น 40 40 แล้ว 41 41 ต่อไป 42 และต่อไปคือ 43ต่อไปข้อ 6 นะคะ คุณครูมีเลข 61 61 มี 6 นำ 1 นะคะ 61 ต่อไปต้องเป็น 62 62 ต่อไป 63 เขียนให้ตรงแถวนะคะลูก 63 ต่อไป 64 64 ต่อไป 65 ต่อไปข้อ 7 นะคะ คุณครูมี 18 มาให้ 18 ต่อไปต้องเป็น 19 19 แล้ว 20 20 ต่อไป 21 21 ต่อไปคือ 22 ต่อไปข้อ 8 นะลูก จะเป็นเลขไทยแล้วนะคะ 30 ไทย 30 ไทยต่อไป 31 ไทย มี 3 นำ 1 31 ไทยต่อไป 32 ไทย มี 3 นำ 2 32 ต่อไป 33 มี 3 นำ 3 33 ต่อไป 34 มี 3 นำ 4 นะคะ ต่อไปข้อ 9 นะลูก คุณครูมี 45 มี 4 นำ 5 เลขไทยนะคะ 45 ต่อไป 46 มี 4 นำ 6 ต่อไปค่ะ 47 มี 4 นำ 7 ต่อไป 48 มี 4 นำ 8 และต่อไปคือ 49 มี 4 นำ 9 นะคะ ต่อไปข้อ 10 ข้อ 10 คุณครูมีเลข 86 มี 8 นำ 6 มาให้นะคะ ต่อไปต้องเป็น 87 มี 8 นำ 7 ต่อไปค่ะ 88 มี 8 นำ 8 ต่อไป 89 มี 8 นำ 9 และเลขตัวสุดท้ายคือ 90 มี 9 นำ 0 นั่นเองนะคะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายให้หนูเขียนชื่อเลยนะลูก ชื่อถ้าเป็นเด็กหญิงก็ดอจุดยอหญิงจุด ถ้าเป็นผู้ชายก็ดอจุดชอช้างจุดนะคะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปเฉลยหน้าต่อไปกันเลยค่ะ